ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการผ่อนคลาย วันนี้เราจะมาพูดถึง ข้อดีของการนวดฝ่าเท้า ศาสตร์โบราณที่ช่วยฟื้นฟูทั้งร่างกายและจิตใจ ให้กลับมาสมดุลอีกครั้งค่ะ เมื่อฝ่าเท้าของเราได้รับการสัมผัสอย่างนุ่มนวล จุดสะท้อนต่างๆที่เชื่อมโยงกับอวัยวะภายใน ก็จะค่อยๆถูกกระตุ้น ส่งผลให้ร่างกายผ่อนคลายจากภายในสู่ภายนอกค่ะ ข้อดีข้อแรก คือ ช่วยคลายความเครียด และทำให้จิตใจสงบลง การนวดฝ่าเท้าจะช่วยให้เลือดไหลเวียนได้ดียิ่งขึ้น ร่างกายอบอุ่นขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ สมองได้รับออกซิเจนมากขึ้น ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย และนอนหลับได้ลึกขึ้นค่ะ ข้อดีถัดมา คือ การกระตุ้นระบบไหลเวียนโลหิตและระบบน้ำเหลือง เมื่อพลังงานในร่างกายไหลเวียนได้สะดวก ร่างกายจะขับของเสียออกได้ดีขึ้น คุณจะรู้สึกเบาสบาย สดชื่น และมีพลังมากขึ้นค่ะ การนวดฝ่าเท้ายัง ช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยเรื้อรัง ไม่ว่าจะเป็นปวดศีรษะ ปวดไมเกรน ปวดหลัง หรือความล้าในกล้ามเนื้อจากการยืน เดิน หรือทำงานหนัก การกดสัมผัสที่ถูกต้อง จะช่วยให้เส้นประสาทและกล้ามเนื้อค่อยๆ คลายตัว เหมือนปลดปล่อยความตึงที่สะสมไว้ค่ะ อีกหนึ่งข้อดีที่สำคัญ คือ ช่วยปรับสมดุลการทำงานของอวัยวะภายใน จุดต่างๆบนฝ่าเท้าสัมพันธ์กับอวัยวะ เช่น กระเพาะอาหาร ลำไส้ ตับ ไต และหัวใจ การนวดจึงช่วยกระตุ้นให้ระบบย่อยอาหารทำงานดีขึ้น ลดอาการแน่นท้อง ท้องอืด หรือกรดไหลย้อนได้ค่ะ นอกจากประโยชน์ทางกายแล้ว การนวดฝ่าเท้ายังเป็นเวลาที่เราได้หยุดพัก และหันกลับมาดูแลตนเอง เมื่อเท้าซึ่งเป็นส่วนที่ทำงานหนักตลอดวันได้รับการดูแล ร่างกายทั้งร่างก็จะค่อยๆคคลายความเหนื่อยล้า จิตใจก็สงบและเบาสบายมากขึ้นค่ะ
แวะตรงนู้นตรง
อย่างไรก็ตาม สำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัวบางอย่าง เช่น เบาหวาน ความดัน หรือมีแผลที่เท้า ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนนะคะ เพื่อให้การนวดได้รับผลลัพธ์ที่ดีที่สุดและปลอดภัยค่ะ สุดท้ายนี้ การนวดฝ่าเท้า ไม่เพียงช่วยบรรเทาอาการทางกาย แต่ยังเติมเต็มความสมดุลทางใจ ให้คุณได้พักผ่อนอย่างแท้จริง ลองให้เวลาตัวเองสักเล็กน้อยในแต่ละวัน